你好สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับเราชื่อเนตตี้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องใหม่แล้วก็คือเรื่องเสื้อผ้านั่นเองอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้ากันนะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังกันเลย เริ่มที่คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่งก็คือกางเกง กางเกงในภาษาจีนเรียกว่าคู่จื่อ คู่จื่อ คู่จื่อกางเกง คู่จื่อกางเกงอ่าลองอ่านพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามคู่จื่อกางเกง คู่จื่อกางเกง โอเคค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ ก็คือมีเด็กผู้ชายใส่กางเกงใช่ไหม ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงใส่อะไรเอ่ย ใส่กระโปรงใช่ไหมคะ กระโปรงในภาษาจีนเรียกว่า裙子裙子裙子กระโปรง裙子กระโปรงอ่าทีนี้เรามาอ่านพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม裙子กระโปรง裙子กระโปรงโอเค เก่งมาก ต่อไปค่ะ เรามาดูคำที่สามกันเลยอ่าพอเรามีกระโปรงแล้วก็กางเกงแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมีเสื้อใช่ไหมคะ เสื้อในภาษาจีน เรียกว่า 衬衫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 เสื้อเชิ้ต衬衫เสื้อเชิ้ตอ่าทีนี้เรามาอ่านเองนะ พร้อมกันหนึ่งสองสาม衬衫เสื้อเชิ้ต衬衫เสื้อเชิ้ต衬衫เสื้อเชิ้ตโอเค เก่งมาก ต่อไปค่ะ อันที่สี่นะคะ ก็คือถ้าเรามีเสื้อเชิ้ตอ่ามีกางเกง มีกระโปรง อีกอย่างหนึ่งที่ โอ้ ที่เราจะใส่เวลาร้อนๆอ่าบนหัวก็คืออะไร ก็คือหมวกใช่ไหมคะ หมวกในภาษาจีนเรียกว่า帽子帽子帽子หมวก帽子หมวก帽子หมวก ทีนี้เราลองอ่านเองกันดูนะหนึ่งสองสาม帽子หมวก帽子หมวก帽子หมวก โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนกันวันนี้นะคะ เรามาทบทวนกันดีกว่านะอ่าพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนด้วยกันนะ คำที่หนึ่งค่ะ คู่จื่อกางเกง คู่จื่อกางเกง คำที่สอง 裙子กระโปรง 裙子กระโปรง 裙子กระโปรงโอเค ต่อไปค่ะคำที่สาม 衬衫เสื้อเชิ้ต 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 และคำที่สี่ค่ะก็คือหมวกเนาะก็คือ 帽子หมวก帽子หมวก帽子หมวก โอเคเก่งมากๆเลยค่ะนี่ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เราเรียนกันนะคะเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะมาลองวาดรูปสิ่งต่างๆเหล่านี้กันนะอ่าให้เด็กๆวันนี้นะคะกลับไปทบทวนอ่าไปลองพูดตามเอาว่าเอ๊ะกางเกงเรียกว่าคู่จื่อกระโปรงเรียกว่าฉินจื่อเสื้อเรียกว่าเชินชานหมวกเรียกว่าเม่าจื่ออ่าเราไปลองทบทวนไปบอกแม่ก็ได้แม่อ่าอันนี้คู่จื่อของหนูสวยไหมอย่างนี้นะอ่าไปลองพูดลองหัดพูดออกเสียงกันดูนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในครั้งต่อไปค่ะ同学们再见再见บ๊ายบายเดี๋ยวเรามาวาดรูปกันครั้งหน้านะบ๊ายบายค่ะ